ว่ามาแต่งตัวละครดีกว่านะเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้คงก็มาอยู่กับเกม SPOREEEEE กันแล้วนะครับ อย่างที่ผมเล่นจุลินชีพจบ ใน part เดียวเลยเนี่ย โอ้โหเทพมาก เรามาเริ่มสร้างสปอร์กันดีกว่า ใช่ไหม สร้างสปอร์กันดีกว่านะ <laughs> โอ้กูสร้างไงดีเนี่ย เดี๋ยวกูจะไปเล่นต่อเลยเนี่ย มาสร้างสปอร์กันดีกว่า เอาจะเป็นแบบเอเลี่ยน โอ้โหเป้าตรงเลย นี่อะไรเอ่ย <laughs> โอ้ยทะลึ่งละ โอ้แมวบัง สงสัยสิครับว่าแมวบังอะไร ไม่ใช่ แมวบ้านผมเนี่ยมันบังเลย มันบังหน้าจอคุณเนี่ย เราเล่นอะไรดีอ่ะ ใช่ เราควรจะปากไว้ตรงนี้บ้างนะ โอ้ยเหี้ย ไม่เอาไม่เอา ไม่ถนัดเลยอ่ะ มันไม่ถนัดอ่ะ มันไม่มีมือไม่มีแขนเนี่ย สปอร์นะไม่ใช่ผม คิดไม่ออกเลยสร้างไงดี นี่เก๊ก ต่อตรงนี้ ใช่ว่าผมจะมีเงินนะ เอาสายฟ้า เอาเล่นแต่กินเนื้อดีไหมเนี่ย เอาเป็นว่าผมเล่นแต่กินพืชเดี๋ยว ใช่ใช่เล่นแต่ แบบสอนว่ามันกินพืชไงเนี่ย เพราะส่วนใหญ่ที่เห็นที่ผมเล่น เห็นที่คนอื่นเล่นแล้วมันกินแต่ กินแต่เนื้อนะ เอาแต่สู้กันอย่างเดียว ผมก็เลย ใช่ใช่มาสร้าง พันธมิตรอะไรกันยังไง คือเอาแต่กิน ก็ประมาณว่าอันนี้กินพืช แล้วช่วงสร้างเผ่าผมก็ไป ทำลายเผ่าคนอื่นไง คือสลับกันไปมาไง นี่ไง นี่ก็เป็นแขนให้กูแล้วกัน ผมไม่มีศิลปะอยู่แล้วเนี่ย ไม่มีศิลปะในการทำอะไรพวกนี้เลย สมองกูมีแค่นี้แหละ คิดได้แค่นี้แหละ โอ้โหเท่นะเนี่ย เท่นะเราอ่ะ โอ้ยตัวอะไรมึง ฮะ น้ำเงินล้วน โอ้โห ชั้นกลางสีอื่นว่ะ สีเขียว สีส้ม สีแดง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ สีแดง สีน้ำเงิน นี่ อ๋อ อ้วก เอ้ย เอ้ย นี่แหละ โอ้โห สัตว์ในฝัน สัตว์ในฝัน โอ้โห อือหือ นี่แหละ สัตว์ในฝัน โอ้โห แบบไม่ตั้งชื่อว่าอามีบ้าละ โคตรอามีบ้า เอาชื่ออะไรดี ชื่อว่า ผมคิดด่วน ชื่อ โอเค นี่ไง ชื่อ สมอามีบ้า อือหือ กูคิดได้ไงวะ เห็น มีคนสมกวางสม อะไรพวกนั้นไง เอาว่าสมอามีบ้าไง โอ้โห เก่งนะเนี่ย ช่วงวิวัฒนาการ โยกใยเครือข่าย ห่วงโซ่อาหาร กำจัดพาหะโรคติดต่อ เชื่อมต่อปลายประสาทส่วนย่อย ดึงปากจู ดึง เสียงอย่างกับแมวนะ โอ้โห แมวผมมาพอดีด้วย คือเสียงสปอร์มาเมื่อกี้ เสียงสัตว์เมื่อกี้ แมวผมกระโดดขึ้นมาเลยเนี่ย โอ้ช่างคล้ายสัตว์ยิ่งนัก มันก็สัตว์นี่หว่า เอาแล้วเช้าวันใหม่ก็เริ่มขึ้น คุณเองก็มีโลก ใหม่ๆอันน่ามหัศจรรย์และแปลกประหลาดรอคุณอยู่ เช่นกัน สูดหายใจอากาศชุ่มปอดขณะเหยียบ แข้งเหยียบขาอยู่ในบ้านหลังใหม่ที่เป็นแผ่นดินแห่งแข็งแห่งนี้ การพัฒนาแห่งพัฒนาการได้เริ่มขึ้นแล้ว เย้ชัยโยโหหิว ไม่ต้องอ่านครับ กดคลิกขวาค้างเลย โอ้เงี้ย กดคลิกซ้ายเพื่อเดิน หรือ WAD เพื่อเดินเหมือนกัน ขุดทองไม่ดูครับขี้เกียจ เอ้ยเหมือนกับทำอะไรพลาดไปเลย กินผักตามต้นไม้ พบป่าสายพันธุ์ นี่คือ skill ที่เรามีครับแล้วนี่คืออาวุธในการต่อสู้เรา ทำความรู้จักมันดีกว่า นี่ใครกันเนี่ยคุณพบสปีชีส์ใหม่สปีชีส์แปลว่าชนิดตั้งแต่คุณอยากจะสร้างมิตรหรือศัตรูกันล่ะคุณเลือกได้ว่าจะใช้สันติหรือความเร็วในการทักทายเพื่อนบ้าน อันนี้ก็เป็นแบบการตั้งปฏิสถานคุณสามารถใช้ โจมตีหรือผูกพันอื่นก่อนที่คุณจะติดต่อคุณก็คลิกปุ่มสีแดงเขียว เพื่อผูกมิตร หรือปุ่มสีแดงเพื่อทำการเป็นอาหารเย็นจากนั้นจึงได้ใช้สามารถต่างๆตามสมควร คุณได้รับความสามารถพิเศษจากการเล่นช่วงจุลชีพกดปุ่มนี้เพื่อใช้งาน สังเกตว่าปุ่มนี้คืออะไรปุ่มนี้คือเรียกฝูง เรียกฝูงไว้เพื่ออะไรเรียกฝูงไว้เพื่อมาสู้กับ สัตว์ประหลาดพวกนี้ ผมจะบอกวิธีเล่นให้ คุณเห็นมันร้องเพลงไหมครับเราก็กด โอเคไว้ทีหลังกันทำได้ดีมากไงซะไปอยากกินปลาเล็กกูได้กินมันไหม เฮ้ยแมวบางยิ่งมี สิ่งมีชีวิตคุณมีสมองใหญ่ก็ยิ่งฉลาด ผมจะทำเป็นตัวอย่างอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ถ้าเป็นจ่าฝูงเนี่ยมันจะให้ของกับเมื่อกี้ไง กดร้องเพลง ร้องเพลงปุ่มเลข1ปุ่ม2รู้สึกจะเป็นเต้นนะปุ่ม4จะเป็นเต้นท่า เราก็ต้องดูมาว่ามันทำอะไรบ้าง อย่างเงี้ยมันร้องเพลงแล้วก็กดร้องเพลงตามไง ตอนเล่นช่วงแรกๆก็งงนะ เฮ้ยอะไรวะทำไมกูผูกมิตรไม่ได้สักทีเฮ้ยเดี๋ยวนะ และนี่คือความสามารถ เจ็ตไว้วิ่งเร็วขึ้น โอ้ยเป็นหนอนชาเขียวเย้สปอร์กูหอม เก่งกลางเลยเนี่ย โอ้ยเจ็บคอ มันกลัวเราอะ ไม่ต้องกลัวเพื่อนเราไม่คิวนายหรอก นะเราไม่คิวนายหรอก ใช่ไหมเจ้าฝูง เราไม่ฆ่านายหรอก <laughs> ไม่กัดเบายังเฮ้ย เหมือนจะแพ้ฮะ ไม่แพ้โอ้โหเราเก่งขนาดนี้เนี่ย กดหนึ่งกดหนึ่งเพื่อจะกัดนะ ผมสอนกินเนื้อเลยกัน <laughs> กดหนึ่งเพื่อกัดอุ้ยตายตายหาตายหาโอ้เย่รอดรอด ต่อไปแล้วก็ตีสนิทมันดีไหมเนี่ย ไม่ต้องกลัว เรามาอย่างสันติ หนีอะไรของมันเฮ้ยกูยังไม่ได้ฆ่าใครเลยกูพูดจริงเนี่ยเดี๋ยวก่อนมาคุยกับกูก่อน เป็นวิธีการที่ฉลาดสุดๆอะ ทำไมมันง่ายอย่างวะมันผูกมิตรอุตส่าห์ไปฆ่าจ่าฝูงให้มึงนั่นเนี่ย แต่จ่าฝูงเป็นคนเลวอะ เออ เย่ อันนี้ก็เหมือนกับ EXP ไงเวลาเราทำอะไรสำเร็จมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆสิ่งที่อันตรายก็คือยักษ์ ในตะเกียงทุย ยักษ์ตัวใหญ่ๆผมไม่เล็กนะครับไอ้นี่ดิ สมองกูเหรอเนี่ย นี่สมองกูเหรอ ฉลาดสุดๆสมองคุณใหญ่ขึ้นอีกนิดแล้วนี่เป็นก้าวแรกของการมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาคุณได้รับความสามารถในการชวนให้สิ่งมีชีวิตเป็นเพื่อนเพิ่มในฝูงคุณ ในการผจญภัย ผจญภัยขอให้มีเพื่อนพากันไป ในโลกกว้าง <laughs> ผมร้องเพลงอะไรคุณ ใครเคยดู Adventure Time ก็จะรู้เลย ในช่องการ์ตูนเน็ตเวิร์ก มันทำอะไรของมันให้ โห พอพ่อง ผมอยากรู้มันตั้งนานแล้วผมตัวเมียหรือว่าตัวผู้วะ มันออกไข่อ่ะ โอ้โหไข่ใหญ่ได้ สุดยอดอะไข่ใหญ่ได้ สิ่งแรกที่คุณต้อง มีคือมือ คุณจะสามารถ เอามือเป็นแบบไหนก็ได้ ปากกัด ผมเอาปากแบบ นี่แบบตีสนิทกับเพื่อนไง เมื่อกี้เสียงดังมาก ขอเวลาแป๊บครับกลับมาครับไม่มีอะไรมากครับเป็น ผมไปทำคลิปมาเนี่ย คือทำ SPOREEEEE part แรกเสร็จก็มาทำ part 2ต่อเลย ทำยาวเลย เอาปากมา ปากโคตรน่ารักเลย โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ไม่มีลูกตาดีไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกู เหมือนทำอะไรผิดไปเลย ทำไมกูไม่เท่วะ ไม่เหมือนตัวเก่าเนี่ย เฮ้ยแมวแมวแมว ตาดูนี่แหละเท่ดิ ก็ใช้ได้อยู่อ่ะ เอ้ยนี่ โอ้โหเท่เลย มันเท่หรือว่าทุเรศวะ ผมเชื่ออะไรเป็นทุเรศ เอางี้ดีกว่า ไม่เอาอ่ะ เอาเน้นตีสนิทกับเพื่อนมาก มากเป็นพอครับ อาวุธอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นจำเป็นในอนาคตอ่ะ แบบเวลาเราเจอสิ่งมีชีวิตอันตรายเงี้ยเราจะได้สู้ได้ แต่ก็ไม่อยากเท่าไหร่อะ คือสัตว์กินพืชมันก็ต้องมีกันบ้างที่แบบ เอ้ยผมกินทั้งพืชทั้งสัตว์ด้วย ที่แบบจะไปสู้คนอื่นไง นี่อะไรเอ่ย กระดองเต่า คิดได้ฮะ เอา ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว แบบ นี่ไงมันโล่ไง ผมก็ไร้สาระ ผมขอคัดแล้วทำให้เสร็จเลยดีกว่า โอเค กลับมาแล้ว ผมสร้างตัวละครเสร็จแล้ว มีผมมันด้วย เยี่ยมไปเลย ผมมีปีกต่างหาก ไม่ต้องสอนอะไรกูละ กด2ครับ เพื่อเป็นการเต้น นี่ไงก็เหมือนกับการทำท่าตามไง พอเถอะ ผมต้องการเพื่อน กด2 ตึงตึงตุ้งตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้งเต้นกำลังสไตล์ เย้ สกีปไปขี้เกียจดู เฮ้ย ไม่วิ่ง ไม่วิ่ง บิน กด spacebar เพื่อบินครับ ได้การมองเห็นใหม่ โจมตีแล้วโจมตีไม่เอา เอ้า เด็กมาได้ไงอ่ะ <laughs> ถึง เอา อ่ะ ดูสิ ตุง ตึง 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 ตุง ตุง ตึง ตึง ตุง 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 เร็วเร็ว ทำกับจ่าฝูงเนี่ย ตุ้ง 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 ระดับ2 โอเค ระดับ2หมดเลย ร้องเพลง กูพ้อกว่ามึงอ่ะ บิน เย่ นี่คือน้ำ โอ้ อาบน้ำ อาบน้ำ เย่ อาบน้ำ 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 เย่ ไปว่ายน้ำเล่นกันเถอะ เย่ โอ้ย ไม่ไปหรอก เดี๋ยวตายหา กูไม่รู้เลยอะ ไม่ค่อยให้แนะนำให้ลงน้ำครับ จะเจอสัตว์อันมหาโหดที่คุณจะเจอ เป็นสิ่งมีชีวิต อันยิ่งใหญ่มาก เป็นสิ่งที่ยากกด ต่อการ ต่อกร เดี๋ยวคุณเห็นจะรู้ แต่ผมไม่ทำให้ดูหรอก กลัวตายกรอบ นี่อะไร เย็ด ได้พลังชีวิตใหม่ เจอจ่าฝูง2ตัวด้วย เออนี่ท่าอะไรเนี่ย โอ้บาสนีอ๋อ เป็นไงล่ะกูสวยกว่ามึงอีก เยี่ยม อยากได้ปีกอะ อะไรอีกละ โอ้โหเร็วทันใจครับ มีหมวกกันน็อกด้วย เล่นเป็นสัตว์กินพืชมันก็ต้อง โอ้ไม่นะ ไปทางนี้ กด speed ไป speed ระดับ2หรือเปล่า เราจะไปผจญภัยกันพวก มา อุ้ย มึงเก่งนะสัตว์มานี่เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอ เก่งเหรอเก่งเหรอ คิดว่าเก่งเหรอนี่เนี่ย กดหนึ่งย้ำๆเลยนะ เห็นมันน่ารำคาญก็เลยคิวมันอุ้ยครับเออกินมากินกินไป โอเคพอละ กินไป กินซากไป กินเนื้อเพื่อเพิ่มเลือด พวกนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย พวกนี้โกรธแค้นเรามากทั้งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรมันเลย ทำอะไรให้มันก็ไม่รู้ โอ้ยเดี๋ยวอย่า มีจ่าฝูงสองตัว ตุ้ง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  ตึงตุ้ง เออ <laughs> ก็ให้กูเต้นอย่างเดียวเนาะ เต้นเอาโอ้ไม่โอ้โห นั่นไงมาทำไมโอ้เครียดหนัก จะวิทยาการแล้วเร็ว เออไม่กินพืชผมเล่นเร็วเนี่ยกินสัตว์ถึงนี่ก็เล่นนานเลยอะ ไปได้ละ ตีสื่อมาเราน่าจะคิวมันนะ <laughs> ไม่เอาหรอก ทำอะไรต่อร้องเพลงโอ้โห ของถนัดเนี่ย ดิวิทยาการแล้ว สคริปต์มันก็คำพูดเดิมๆอ่ะใช่ไหมก็ไม่รู้นะ ชื่ออะไรนักเก็ต อันนี้พวกเกลียดเราเนี่ย สงสัยต้องหา สิ่งมีชีวิตเก่งๆมาเป็นพวกแล้ว ป๊อปอายบอกบิ๊กอาย เย่มันเกิดแล้ว ดูถุงยางมาเกิดแล้ว เต้นต่อไป ต้องหาจ่าฝูงเนี่ย จ่าฝูงอยู่ไหน มันก็มีแต่เต้นเดิมๆเนี่ยนะ โอ้โห ไม่สนละ ไม่เอาจ่าฝูงก็ได้ โอ้โห จิ๋ว จิ๋วกล้องโลก เรียบร้อยครับ กลับบ้านมาผสมพันธุ์ละ เดี๋ยวจะย้ายรังกันแล้วเนี่ยผมเชื่ออย่างนั้นนะ มันต้องย้ายรังแน่ โอเคผมขอใช้เวลาในการแต่งตัวสักนิดหนึ่ง เย้เกิดมาแล้ว ชี้ไป ตอนนี้เราได้ภารกิจใหม่แล้วครับเราให้ไปย้ายรัง ย้ายรังย้ายรัง เฮ้ยกระดูกกระดูกกระดูก กระดูกกระดูกไม่มีใครเห็น เสร็จกูลู วิ่งไปดูอ่ะน่าจะมัน เออใช่ต้องมีเพื่อนอีกคนเอ้าติดอะไร ตอนนี้พูดคุยระดับ4ระดับ3ระดับ2 1 3 3โอเคหนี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  อย่าไปยุ่งกับมัน มันไปโกรธแค้นอะไรเรามาเนี่ย เฮ้ยคนเก่ง เลือดตั้ง50โหอยู่ใกล้รังเราเลย โอเคเดี๋ยวเราจะตีสนิทกับพวกนี้กันนะครับ ตีสนิทกับมันดีกว่า ง่ายดี ไม่ง่ายแล้ว ผมต้องการเพื่อนมาคน ย้ายรังก่อนย้ายรังก่อน เดี๋ยวค่อยมาเป็นเพื่อนกับมัน เย่เจอกระดูก2ชิ้นด้วยกัน ตึน ตึนตึน ได้ EP เพิ่มด้วย ต้องมีเพื่อนเป็นจ่าฝูงอ่ะ มีจ่าฝูงอะไรที่จะง่ายขึ้นเยอะ เออเต้นตึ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 น โอ้ยแมวแมว เย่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  พอเถอะ เฮ้ย เยี่ยม ได้ของดีมีราคา ไปตีสนิทกับพวกนั้นกัน เราสู้มันไม่ได้อยู่แล้วล่ะ มันเก่งเกินไป ฮะ อ๋อ นี่เป็นไงเท่กว่า หรือเปล่าวะ นี่กูร้องดีกว่ามึง โอ้โหมันเต้นดีกว่าเขา สู้ไม่ได้ มันดีเกินไป ไม่ไหวหรอก ไม่ไหวไม่ไหวแพ้แพ้ มันอยู่ไม่ได้นี่โครงกระดูกโครงกระดูก เยี่ยมบาสเนส3เดี๋ยวเข้าสิครับผมไม่มีเวลาทั้งวันนะ ไอ้นี่ไม่เต้นแล้ว มันไม่ยอมทำอ่ะ มันมีบ้าธรรมดาเนี่ย ระดับพอๆกันโอเคพ้นเขียนอันตรายแล้ว ทำอะไรก็ได้มาเสน่ห์ไม่ให้ไง โอ้พลังชีวิต4เยี่ยมครับ คุย คุย เรียบร้อยครับ ก็แค่ ร้องเพลงนะ โอ้ เกมนี้ไม่มีผีก็ดีเหมือนกันนะ ตื้อ มันไม่ยอมทำตามอ่ะ ไอเนี่ยไม่ทำอ่ะ แค่นั้นแหละบินละ จะว่าไปผมไม่เห็นยักษ์เลย ถ้าเจอยักษ์อาจจะ ถ้าใครเจอยักษ์นะ แนะนำให้ถอยห่างออกมา ไม่ต้องถอยห่างสิ โอ้ย หายแล้ว มันสู้กับเราอ่ะ ผมลืมมาท่าย่องตัวมันเลย นี่หายแล้วเฮ้ยมันสู้อ่ะ ปล่อยมันครับ ความจริงผมสู้ได้นะ โหเอาเหรอ เกมโหมดสู้ครับ ชานิจาเรียก เห็นเรียกฝูง มาแล้วพวกมาช่วยแล้ว ระหว่างที่เราเก็บของก่อน พวกเยอะพวกเยอะพวกเยอะ ไม่กลัวหรอกไม่กลัวโอ้เพื่อนกูตายแล้ว เออเพื่อนกูตายจริงด้วย เดี๋ยวถอยหามาก่อน พุ่งชน เรียบร้อย เออ แล้วเพื่อนกูล่ะ โอ้โห ช่างเหลืออะไรให้เยอะป่านนี้นะ แต่ฝูงนี่นะ เราต้องคิวมันละ พุ่งชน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  พุ่งชน พวกเยอะพวกเยอะทำอะไรไม่ได้หรอก ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้กลับกลับแม่งกลับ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  กลับกลับ ตาย ไม่คนเราก็มีอะไรกันบ้าง ไม่ใช่เป็นแบบ กินแต่พืชมันก็ไม่ได้ <laughs> จริงกูจะเล่นแต่กินนี้ดีกว่า มันส้มตา โอเคเรามาตีสนิทกันดีกว่า ทำอะไร อ๋อเฮ้ยดิ โอ้โห ทำอะไรครับ อ๋อบาสนี